สวัสดีครับ
กินอะไรอะ
วันนี้เราจะมาแข่งกินอย่างหมารอบที่สอง
เอา รอบ
รอบหนึ่ง
แรกนะคะ
จริงๆเราถ่ายคลิปไปแล้วแต่
ไม่แล้วมันมีตัวจังไรอยู่ด้วยนะ
แต่ยังไม่ได้ลงนะคะ มันมีตัวแบบซุ่มเนียนะคะไม่อยากได้ค่ะ
เขาเรียกว่าคนที่แบบไม่อยากให้ลงอะค่ะไม่แบบ
โคตรเก่งอ่ะพูดง่าย เนี่ย
เขาหน้าเต็มกล้องเลยค่ะ
มีไอคลิปอันนั้นนะคะซึ่งมันเป็นคลิป กินไอที่เปรี้ยวๆใช่ไหมเขาก็มาเสนอหน้า
โคตรเก่งอะ
เดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้
แต่เราได้แต่เราจะเอาแขก
เอาแก้วออกได้ไหม
แต่เราเอาแขกรับเชิญก็คือคุณบีมแทน
บีมอ่ะมันเจียมตัวมากนะมันไม่ได้อยู่ในรายการเราเว้ย มันก็ไม่ค่อยเสนอหน้า
แต่เรา โอ้แต่เราก็คือเป็นแขกรับเชิญไง
ตกพื้นแล้ว
หนึ่ง
ต่อ
น้องซ้อมออกหนึ่ง
แป๊บนึง
สอง สองนิด สองหน่อย
สองหน่อย
สองหน่อยเอามือไขว้หลัง
สองหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงไม่กูหยิบอ่ะเดี๋ยวกูทำความแน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บ่นึงแป๊บนึงอะมาวางไว้ตรงนี้
ถ้ากูทำความกูฟาวไหมเนี่ย
เอ้ยเชี่ย
มันบังแอม
เอาไว้ตรงนี้เออ
หนึ่งสองสาม
เขาไม่มีเก้าอี้อ่ะ หยุดก่อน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 
เขาก็ไม่มี เขาก็ไม่มีเก้าอี้
โอ้โหเนี่ย
ไอเฟิร์นแม่งไม่หยุดกินสักที
ผ้าเช็ดหน้ากูอยู่ไหน
เอาเก้าอี้เป็นยาวอ่ะ
ไม่เป็นไรเขา
ไม่ได้ยังเก้าอี้แป๊บนึงนะ
โดนไม่เอาเก้าอี้
เฮ้ยอะไรกันอะ
เฮ้ย
ต่อให้เฟย
หยุด
ต่อให้เฟยมัน
หนึ่งสองสาม
มัน มั่วเปล่า
ฮะ
ก็กูยอมเหอะเห็นไอ้เจียวแล้วกูยอมอ่ะ
เห็นกันแล้วกูแดกไม่ลง
เห็นไอ้เจียวแล้วกูรู้สึกยอมอ่ะ
หืม
อ่ะกูอยู่ที่ก่อนละเนี่ยมึงดูไอ้เจียวกับกู
มาดูสิคะ
ชาของดิฉัน นอน
กูต่อเลยนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ทีนี้ปากกูเลอะกว่าเดิม
อย่าบังหน้ากูเอาขยับไป พอแล้ว ตลกไหม
ติดคอเลยสัตว์
ใครเป็นคนที่สองวะ
มึงนั่นแหละ
พัฒนาเยอะมากเลยอะ
รู้สึกคอกูเปื้อนแก้มกูเปื้อนด้วยไอ้เหี้ยเจ้าเปื้อนอย่างตรงนี้
มึงดูหน้ากู
ไม่ได้ช่วยกินนะ
อย่าช่วย
มันตกแล้ว
อย่า
ไอ้ดาวมันชอบกินของตกตั้งแต่ตอน
หมดแล้ว
เหมือนให้เกลี้ยงเลยเกลี้ยงเนี้ย
โอเคใช้มือได้
รู้ได้ที่สองอ่ะ
ไม่ได้
ได้
ดู เพื่อนอย่างตรงเนี้ยมึงไงเฟยอ่ะใช้มือได้ ห้ามใช้ซ่อม ตัวกูไม่ไหวแล้ว ขอนั่งหน่อย
กินให้
โอ้ยเหี้ยที่โกงอ่ะ
เออจับได้
เรามาดูกันนะคะใครจะชนะ คุณเฟยแล้วค่ะ ตอนนี้คุณเฟยเหลือน้อยกว่าคุณนาวคุณนาวอะไรค่ะคุณเฟยจะได้ที่สุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ ดูกันนะคะโอ้โหคุณนาวเปื้อนกางเกงอย่างเยอะมาก คุณเฟยเป็นไงบ้างคะ เป็นผีปอบเลยค่ะ คุณแอมหมดแล้วไม่ใช่หรอคะ
ยังไม่หมด
คุณนาวจะหมดนะคะ เฮ้ยยังไม่หมด
ไม่ไหวแล้ว
เอาเร็วๆไป เร็วๆเฟยจะหมดแล้วนาวจะหมดแล้วใครจะหมดก่อนกันยกมือมาค่ะ
หมดแล้วอ่ะ
ช่างมันเถอะ
เสมอค่ะ
เสมอค่ะ คนที่ได้ที่หนึ่งก็ได้แก่
ไม่ต้องแอคครับไม่ต้อง
คนที่สอง ทุกคนเอ็ก
ปากหมาจริงว่ะ
เจ็บอ่ะ หนึ่ง สองเฮ้ยไอ้นาวหนึ่งสอง เดี๋ยวกูขอดูปากกูก่อน
ปักอยู่ทุกคนปักอยู่ทุกคน
ดูตาคุณน้านาวนะคะ และคุณเฟยหิวน้ำมากเลยค่ะ
ไปกินน้ำก่อนน้ำพออยู่ ยาแล้วคนตาน้ำอะค่ะ
ขอกินหน่อย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ถ้าเกิดเขาทายเขาเปิ้ลไปเลย
แป๊บเดียวนี่หมดแก้ว
ด้วยสปาเกตที เพื่อนเก่งกูด้วยสปาเกต
คลิปนั้นคือมันเยี่ยมมากใครอยากดูก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะแอมเนาะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ID ไลน์ของทุกคน
คุณโพยก่อน
METEE แล้วก็
ช้าช้า
METEEE
ไม่มีคนมาดูหรอ
ไม่เป็นไรไม่บอก
อ่ะบอกเผื่อดัง
สำหรับคนที่เล่น LINE Play ก็
7 นาทีแล้ว
สำหรับคนที่เล่น LINE Play ก็ add มาได้นะคะ
เราไม่เล่นไลน์เพลย์อ่ะ
มันปัญญาอ่อนไม่อ่อนเนาะน้อยเนาะเล่นกันเนาะ
อย่าออน
ทำปากอยู่ดิ
คนปัญญาอ่อนคือคนที่ไม่เล่นนะครับ
เออค่ะ น่าเกลียดวะ
สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะบ๊ายบา
Subscribe แอม
ย
กดนั้นกด
อย่าบัง
ไม่ใช่กดหยุดก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันมะนาวกันนะคะ ว่ามะนาวทำอะไรกัน มะนาวเป็นไรเหรอคะ เป็นไรคะ โอ้ยเฮียมันตกไปข้างล่างไงสัส
พังแล้วมั้ง
ไม่พัง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย